สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูวิธีการ test ทางเดินกระดาษ DADF ของรุ่น Xerox กันนะคะ มาดูการทำงานของหัว feed นะคะ ว่ากระดาษติดไหมใช้งานได้ปกติไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปกันที่ Copy เลยค่ะ แล้วก็ไปที่ Job Assembly นะคะ Build Job ค่ะ เปิด On นะคะ แล้วก็ Save เลยกลับไปที่ Copy นะคะ ตัวถ่ายกระดาษเราต้องมีกระดาษไว้ด้วยนะคะ เราก็เลือกว่าจะถ่ายหนึ่งหน้าหรือสองหน้านะคะ เดี๋ยวเราเลือกถ่ายสองหน้านะคะ แล้วก็ใส่กระดาษไว้ที่หัว feed เลยนะคะ แล้วก็กดสตาร์ทได้เลยค่ะ อันนี้ถือว่าหัว DADF ใช้งานได้ปกตินะคะ กระดาษไม่ติดนะคะ นี่พอเสร็จแล้วก็ เรากด delete ได้เลยนะคะ ถือว่าเสร็จวิธีการเทส DADF นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ